ลงบักภาคมึง
เลยเลย
เออ
มันคือซ้อมไว้ไว้
เต้ยมันมันผู้ใดเสียงดีก็มูอยู่ออกมาหลอกเลยลงแล้วหามึงเลย
ช่วงนี้มอบความสุขให้พี่น้องเต้ยยาวๆครับเริ่มต้นกันที่สีครับสีนางเอกสาวเดินตามฝันน้องตายสุวรรณันท์ขอเป็นแห้งใจพี่น้องมาทุกคนครับ
ใจเกินร้อยสิมาลากหลากหลากแต่ว่าพี่ผล
ปากน้อยจะต้องตะเกียงตัว
ยารอวาสนาของเอาเบา เบาเอาที่น้ำ ทางสายนั้นแม่นอง หัวเป็นเพียที่เพียงคอย วนไปถึงการไป สิมา ช่วย มาหา สวย ยังมี น้อง
พี่น้องลุกขึ้นมาพ่อ
ให้พี่น้อง
แฟนข่าวไว้กับ สวัสดีครับ ช่องบอย ศิริชัย official นะครับ วันนี้อยู่ที่โคราชนะครับ ปลอดฝนแต่ว่าตอนนี้เริ่มลมมาแล้วครับ รุ่นนี้ลีแต่ละมือครับฝน แต่ดีโยกอะมื่อนี้ ไม่ได้ใส่ฉากนะครับ
ขอเสียงผู้สาวบริสุทธิ์นะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ไปหาตาไคร่มาปากบาดเนี่ยผู้ได้พ่อ ความชาวนาบ้านพี่มารับเจ้าน้องเป็นเช่นฟ้า บ้านเราให้ ลง ยอดตัวแล้วก็ไป พี่คอนวอยดูฉากด้วยเด้อได้รับการแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวพี่รอเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลมแห้งลมแห้งเดี๋ยวพี่พี่คอนวอยครับตอนนี้คือใส่พักกันนอนคือใส่ มามามาดูฉากช่วยกันเด้อ มามามา มาเอาฉากก่อน มามาศิลปินมาลงก่อน ฉากตั้งพี่มาลงเลย
ต้อยต้อยกินไปเบิ้งฉากให้ต้อย
หาจะเข้าครับพี่น้อง
พี่น้องอย่าเปล่าเด้อ ที่หลังเห็นได้ไง
เขาออกกันเลยเราเอาลงรถ
เอาลงรถประชันฉาก
เอามามาเอาเอาฉากลงซอยกันก่อนครับมาพี่พี่คอนวอยอยู่ไหนมาแดนเซอร์ก็ได้แดนเซอร์ผู้ชายมา
มันเป็นอย่างที่น้องรับเลย
ตู้ลำโพงตู้ลำโพงพี่อะไรอะไรงับออกกันงับออกกันครับ เอามาลงตู้ลำโพงลงก่อนเร็ว ทีมเครื่องเสียงอยู่ไหนมามาลดตู้ลำโพงลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาลงไปข้างล่าง อะไร
ไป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 เออ เอาเสียบมันต่างหากไปพ่อ
ขอกราบประทานอภัยพี่น้องนะครับ ลงมาเอาเฟรม เอาความปลอดภัยไว้สะพอนนะครับ ทีมงาน backstage นะครับ ทุกคนดูแลช่วยกันด้วยนะครับลงมาด้านหน้านะครับลงมาด้านหน้าลาลงมาทางหน้าก็ต้องดึงมาทางหลัง ดึงไปทางหน้าเร็ว
ดึงข้างหน้าไปดึงข้างหน้าไปเอาดึงดึงเสียบไปข้างหน้า
ตู้ตู้ตู้ลำโพง เอาว่าเป็นอย่างดอกเศร้าแล้วเอาเพราะว่าหน้าซอยกันเด้อพี่น้อง หน้าเวทีนะครับลงมาด้านหน้าทีมงานเราเราดูทิศทางลมนะครับ เนี่ยเราพี่น้อง นะครับธรรมดา ดูไต่ฝ่ามีฝนมีลมหน้าฝนนะครับ ช่วง ต้นปีแบบนี้โควิดก็ท่านได้ออกทำการแสดงนะครับ พอเริ่มออกทำการแสดงก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้ว นะฮะ แต่ก็ต้องผ้าลูกน้องขับเคลื่อนเคลื่อนไหว นะครับเพราะว่าอันนี้ก็คืออาชีพ ที่มันจะต้องเสี่ยงทุกอย่างแต่เรารักที่จะทำแบบนี้ นะฮะ การเดินทางหรือตั้ง ติดตั้งหรือเดินทางในแต่ละวันนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้มีงานทุกมือช่วงหัวค่ำพี่น้องโคราชของห้องสิทธิตามข่าวเพราะว่า รถบรรทุกนะครับเวที ประสบอุบัติเหตุนะฮะอยู่อยู่หนางาน อีกที่มาถึงสองร้อยกิโลก็หอดงานนะครับเออสองร้อยเมตรก็หอดงานนะครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับก็เวทีก็ล่าช้านี่คือปัญหาอุปสรรค แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องสามารถดำเนินการได้ นะครับ กับกำลังใจจากพี่น้อง คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องคอย support คอยเป็นกำลังใจ ให้พวกเราได้สู้กับทุกสถานการณ์ได้ทำในสิ่งที่รักได้มอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงขึ้นฮอดคิดถึงพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็เป็นช่วงแรกที่เปิดเมืองเริ่มมี การจัดงานได้นะครับกระจังได้ที่หมอลำใจเกินร้อยมาแสดงมือนี้ใส่ขอเสียงกำลังใจหนาเวทีจากพี่น้องนครราชสีมานะครับ อย่าทิ้งกันนะครับเบิ่งอยู่น้ำกันเด้อนะฮะแต่ตอนนี้เราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับความสนุกเขายังสิมีแบบต่อเนื่อง นะครับ เอาลงคอยลงแล้ว ฉากทั้งหน้าเอาลงสักมันไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับขอขอให้เฮาได้ได้ล่ำได้ห้องเพลงให้พี่น้องเฮาฟัง นะครับอาจจะบ่สวยบ่งามเต็มร้อย เพราะมันต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนี่ หวังว่าพี่น้องก็จะเข้าใจฉากอันไหนที่มันตั้งลงเก็บเก็บออกเลยก็ได้ครับ เก็บออกเลย ฝนฝนมากก็เป็นอย่างนี้ครับแต่จะลงครับเก็บออกเลยก็ได้ครับ ที่ที่ช่าง
ช่องเก้าช่อง
ขันแน่นๆขันแน่นๆ มันเป็นนางล่างอย่างสี่ละพี่น้องขันบ่เป็นนางล่างกระยานบ่ใหญ่บ่งามยานเวทีบ่เอ่ออลังการนะครับการเรียนกันสี่เขาก็เสียปกตินะครับก็เป็นงานโดยเฉพาะเอ่อ หนา หนาหนาวนะครับเมื่อจนหอดเมษาพฤษภาปกติต้องปิดวงแล้วนะครับแต่เป็นมาหนาฝนแต่ว่าปีนี้พิเศษในจักหน่อยเพราะว่าแต่อยากชดเชยนะครับในทีมงานอยากหางานในลูกน้อง ติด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 ให้เราเลย สวัสดีครับ เมื่อนี้พิเศษที่นี้ปกติพี่น้องสิได้เบิ่งการแสดงได้เห็นความสวยงาม แต่ตอนนี้พี่น้องกำลังเห็นการแก้ปัญหาหรือการเอาตัวรอดนะครับของวงหมอลำแต่ละวงก็เจอที่กันครับนะครับเพราะว่าเป็นทำการแสดงบางบางที่ที่โชคดีนะครับบ่มีฝนบ่มีลมเขาก็บ่มีอุปสรรคนะครับ เอาแต่เขาดึงเรียบร้อยแล้วอาจารย์ดนตรีกันขอเชิญนะครับผม
ไม่ขันเจ้าเด้านี่ฝนไม่ตกเลยฮะ
ฮะ
ขันเจ้าเด้านี่ฝนไม่ตก
อาจารย์จะมาตีกลองไอ้ไข่เดาแห้งๆไง
มาแม่มาแม่
มื่อนี้ก็ต้องมีพิธีรีการเลย ก็ต้องพิธีรีตองก็ต้องเปิดโตและขยางออกมาก่อน
ขันหัวหน้าเด้านี่ฝนกับว่าฝนลมกับว่าลมแล้วจะเข้าไป
ครับเอาแบบสบายๆนะครับพี่น้องโคราชเฮาฮักหักหมอลำใจเกินร้อยอยู่แล้วนะครับแบบสบายๆเป็นกันเองใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนนะครับพี่น้องมากมื่อนี้เอามาเลยความหักหมอลำใจเกินร้อยมากมื่อนี้ก็มาเลยความคิดถึงใส่แป้งครับหมอลำใจเกินร้อยเสียงดังๆอีกจะเทื่อนึงแน่ นะครับเอาเซฟเรียบร้อยนะครับไม่ใช่บอกเป็นอย่างแล้วดีโยจอ แอล อี ดี ปกติพี่น้องครับฉากด้านหลังเราจะเยอะมากและนี่ตัดออกนะครับกระย้อนว่าเพื่อความปลอดภัยบ่อยากเสี่ยงนะครับผ่าแก้ออกอะไรก็ติดต้านล่มแก้ออกเลย ครับ ฉากอันนี้เอาออกนะลูก เอาออกเลย ซุ้มประตูนี่เอาออกเลย มัดเกิดดึงลงมา
อันหงเหนียวออกว่านี่
ผมก็เอาออกหรอกมันจะตำอยู่
คนคือกล้วยต้นเต้นต้นเต้นอยู่แต่สนอง
ไว้กับเพราะเป็นอย่างว่านางหลังไม่แข็งแรง
เห็นว่า
ครับนี่ที่เสือกไว้ เครื่องหมดแล้ว เอาค่อยค่อยย้อนลงมาก็ได้ครับ มามาพระเอกนางเอกผู้สิเต้ยผู้ใดแน่ว่างหันเอง จังสี่แล้วก็ล่มมาอยู่พี่น้องมันก็อันตราย
มาหยิบทีมศิลปินออกงานก่อนครับ
ทั้งลำทั้งละเวียนกับพ่อไหว
ขออนุญาตก่อนครับว่าน่าจะทางคณะผู้จัดเพิ่นบอกว่าผ่อนเสียงลงไม่หนึ่งเด้อเดี๋ยวจะมีการร้องเรียนเนาะสิบ่ได้เป็นเรื่องของเวลาเลย
อ๋อครับครับครับ
ผ่อนเสียงลงไม่หนึ่งเด้อ
ก็พอดีแหละตู้ลำโพงก็โหลดลงมาแล้วมันก็
เออ เออ
ผ่อนโดยอัตโนมัติ
ปกติพี่น้องจะไม่ได้เห็นแบบนี้นะคะ
ครับ
มื้อนี้พิเศษกันเลยได้เห็นบรรดาผัวผัวยายบึงเห็นงาน
เดี๋ยวผู้ใดเป็นหลังผู้ผัวใจบึง
นั่นเลยคอนไว้บินมา
เอาความว้อยผู้ใดเป็นผัวยายบึงยกมือสูงสูง แม่มันนี่แม่นเหมือนทุกคนเราทุกคน
แม่นหมดแล้ว
จะมาดูแลผัวเจ้าได้แก่ อ๋อ เอาเอาพี่น้องภาวนาซอยกันผู้ใดมีของดีก็อธิษฐานเด้อ ครับ
คอยมีหลวงปู่รอดอยู่แล้วแต่ว่าคนสิรอดว่าบุ หลวงปู่เขาอยู่ในกระเป๋าคุณ
รอดก็ต้องรอดเหมือนมูนี่ถึงมารอดแต่เจ้าของไม่ได้เด้
ว่าแล้วขยันมันรอดแต่หลวงปู่นะ
เอามาก็ต้องเปิดโตก็ต้องเอียงเลยบาดนี้เขายาวอย่างเดียวให้พี่น้องก่อนความอลังการวันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าหน้าฝนเขาก็เจออย่างหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะมื่อนี้ตั้งแต่หัวค่ำเลยเอาผมอ่ะ
จ้า
นะครับซึ่ง รถอุบัติเหตุรถก็ยังอยู่ สถานีตำรวจจอหอนะครับมืออื่นก็จังสิไปเที่ยวส่วนผมมืออื่นก็ต้องไปถ่ายรายการนะครับช่วงกลางวันกลางคืนก็อยู่ที่ปอกุ้งเผา
ไปทายกับไผ
เป็นไทยครับแอนอรดี
แอนอรดีเป็นผู้ใหญ่
เอามาเป็นแฟนคอยแล้วเนาะ
ว้า บ่ได้เฮ็ดงานดอกอีแจ๊กกี้
เอาผมกับถอดออกซะสั่น
ถอดออกซะ
ถอดออกซะเอา
เพิ่นป่วยโพด
พี่น้องตั้งแต่น้องๆแดนเซอร์อันนี้ก็คืออื่นว่าหมอลำมูครับ
ค่ะ
เอ่อต้องนักซอยกันหาบยามซอยกันบึงดึงนะครับ ขนาดน้องๆแดนเซอร์เห็นไหมครับ ทำหลายหน้าที่พี่น้องผมเมื่อยน้องๆแดนเซอร์เนี่ย นี่อันนี้คือหมอลำมูครับเป็นหูเป็นตาซอยกัน นะฮะ <laughs> ถ่ายคลิปไปเด้อ
เออ มาเด้อผู้ใดจะเอาเงินใหม่เอาเฝ้าว่าให้จักจักฝนก็ทันตก
ฝนมาตกลงวันนี้ฝนตกฝนตกครับ
ฝน
ขอบคุณนะครับ
ฝนตกแล้วก็ได้หายจะเสียใจที่หลังเด้ จ้า โอเคค่ะ
ครับ
มามาไผจิจับผู้สิโจกมาหนากันมา หอมแก้มมาได้เด้อแฟนเพิ่นจะว่า
หอมหนาเวทีบ่เป็นหยัง
ฮะ
หอมหนาเวทีได้อยู่ว่าสั่นไอ้ถามแล้ว
ถามแล้วติ แม่นบ่ บ่แม่นมืออื่นไปอัดรายการน้ำกันตาเลียกใช่กันว่าไหวเด้
ครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับของฝากกำลังใจพลังสนับสนุนจากแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมนะครับในการสนับสนุนกับหมอลำใจเกินร้อยทุกครั้งทุกเทื่อเขาก็รอดนะครับเทื่อนี้เทื่อต่อไปเขาก็ต้องรอดเพราะพี่น้องพลังร่วมห่วงใยจากพี่น้องแฟนคลับนะครับส่งหอดส่งถึงหมอลำใจเกินร้อยให้ก้าวผ่านได้ทุกสถานการณ์ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ครับ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับที่วัดหนองไผ่นะครับ confirm งานล่าสุดที่วัดหนองไผ่เด้อ
สอดแจ้งว่าหัวหน้า
ครับ
สอดแจ้งว่า
เอาล่ำแกงอยู่
เออ
เปิดไฟนะ
อันเปิดไฟอ่ะ
เออเปิดไฟล่ำ
นี่ไม่ขอคณะยุห่างเจ้านี่
เสียง เสียงฟ้าห้องถึงเสียงลมใช่ไหมเลย
เสียงลมใช่ไหม
ที่โอ้คุณตื่น พี่แอนวันนี้พี่แอนไม่มาครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแจ้งที่เพจนะครับผม
แอนอรดีไม่มาค่ะมาแต่แอนตาซีน
แอนไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแอนอยู่ในใจบอยเสมอ
ครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณครับ ครับ โอ้ ออยอรดีกันมาก
เจ้ายังไปอยู่ใกล้หำหัวหน้าเขาได้ให้บอลอาบน้ำ
ครับครับผม นะครับเอาน่าจะปลอดภัยแล้วฉากฉากเอาออกเหมือนตัวก็ได้ เอาออกเหมือนเลยของงานดนตรีไม่ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เราได้สนุกฉะนั้นแล้วต่อไปนี่มิตรเตยอย่างเดียวเลยตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับพี่น้องก็ต้องนั่งเด้อลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ครับ ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณครับ
วันนี้หลี วันนี้หลี
อาจารย์ดนตรีมากผมไป
ได้ปะ
อ่าโอเคครับอาจจะได้กันเนาะ
เต้ยเต้ยเม็ดเล็กก่อนนี่ก่อนไอ้ก็จะไปทำทายางออกมาไหม
โอ้เอาไม่ดิ
เอาเลยเริ่มพี่น้องเริ่มไหมเริ่มไหม
คือผมหาว่าออกมากไหมบอ
โอ้เรื่องนี้มาเอา
สมมุติสมมุติสมมุติว่าผมมาท่านได้ออกมาพ่อพี่น้องแฟนคลับเด้อครับ
อันนี้ว่าแมนบอยศิริชัยนะพี่น้องอันนี้ว่าแมนบอยศิริชัยอันนี้นายผู้กันผู้นิสัย
เออไปขอไปสั่น
ไป
เอาไม่ติ
เอาไม่เหมือนดินกับฟ้าดิ
อันล้มว่าไม่ได้ล้มเลย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เอาไม่เตยล่ม
วันนี้มันได้เห็นทุกอย่างจริงๆครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องเตย